อันนี้ปกติแล้วมันแล้วแต่คนใช่ไหมครับที่มันไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ บางคนก็กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงสองข้าง บางคนก็กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียว แต่ของเอ่อคนไข้เนี่ยค่ะ หมอคิดว่าข้างซ้ายเนี่ยมีแค่นิดเดียว แต่ข้างขวาเป็นเยอะกว่า โอเคนะคะ อันนี้นะเรียกว่าภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ ก็คือลืมตาได้ไม่สุดเนาะ สิ่งที่เราจะสังเกตว่าลืมตาได้ไม่สุดคือหนึ่งคิ้วอะค่ะ ข้างที่เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเยอะกว่าเนี่ยค่ะ มันจะเชิดขึ้น เพื่อพยายามจะช่วยทำให้ตัวเองมองชัดขึ้นนะคะ เรื่องที่สองค่ะ เราจะเห็นตาดำน้อยกว่าอีกข้างหนึ่งนะคะ เนื่องจากกล้ามเนื้อตามันอ่อนแรง มันยืด มันเลยฉุดไอ้หนังตาให้ขึ้นไปสุดไม่ได้นะคะ ข้อที่สามก็คือชั้นตา มันจะดูใหญ่กว่าอีกข้างหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ได้ใหญ่กว่า แต่พอเราลืมตาไม่สุดเนี่ยค่ะ ชั้นมันเลยดูกว้างขึ้นนะคะ ใหญ่กว่า
ครับ
แล้วก็เรื่องที่สี่เนี่ยค่ะ ไขมันตรงร่องเนี่ยค่ะ จะสังเกตว่าหายไปนะคะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันในห้องผ่าตัดเนาะ ถ้าคนไข้พอมีไขมัน เราจะใช้วิธีการเลื่อนออกมานะคะ แต่ถ้ามันไม่พอจริงๆอะค่ะ
ครับ
อาจจะต้องขอไขมันจากส่วนอื่นขึ้นมาเติมเต็มเนาะ เดี๋ยวเราจะพิจารณากันในห้องผ่าตัดอีกทีนะคะ
ได้
จริงๆมันก็เกิดจากเรื่องเดิมนั่นเอง ก็คือกล้ามเนื้อตาเนี่ยไม่สามารถยกขึ้นไปสุดดันให้มันดูเต็มได้นะคะ ทีนี้เนี่ยภาวะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะเกิดเยอะขึ้นในคนที่เด็กลงนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ การใส่คอนแทคเลนส์ หรือว่าเป็นภูมิแพ้ที่ต้องขยี้ตาบ่อยๆนะคะ ก็ทำให้อายุเด็กขึ้นเนี่ยมาหาหมอนะคะ การรักษาก็จะไม่ได้ทำเอ่อชั้นตาธรรมดา เราต้องลงไปในชั้นลึกกว่านั้นนะคะ เพื่อตัดบล็อกบล็อกหนึ่งของกล้ามเนื้อตาออก
ครับ
แล้วเย็บติดกลับเข้าไป ทำให้มันแข็งแรงขึ้น เหมือนหนังสติ๊กที่มันสั้นลงค่ะ มันมักจะแข็งแรงกว่าหนังสติ๊กที่ยาวๆเนาะ
ครับ
ก็เป็นประมาณนั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวหนุ่มน้อยลองดูนะ หลับตานะคะ ลืมตานะคะ อ่า อาจจะต้องแบบ เนี่ยค่ะ หลับตานะ ลืมตานะคะ โอเคค่ะ อาจจะต้องยกขึ้นไปนิดนึงเนาะประมาณอย่างนี้นะคะ
ครับ
เพื่อทำให้เราเห็นได้ชัดขึ้นในด้านบน คิ้วจะค่อยๆตกลงมาเองหลังจากนั้นนะคะ
ครับ
ชั้นตาก็จะดูเล็กลง แล้วก็ไขมันก็จะดูเต็มขึ้นนะคะ โอเคนะ มีอะไรสงสัยถามไหม
ก็ อันนี้ปกติแล้วมันแล้วแต่คนใช่ไหมครับที่มันไม่เท่ากันสองข้าง
ใช่ใช่ค่ะ บางคนก็กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงสองข้าง บางคนก็กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียว
ครับ
แต่ของเอ่อคนไข้เนี่ยค่ะ หมอคิดว่าข้างซ้ายเนี่ยมีแค่นิดเดียว แต่ข้างขวาเป็นเยอะกว่า ก็เลยสังเกตเห็นตรงข้างขวาได้ดีกว่านะคะ
ครับ ครับผม
<laughs> โอเคนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ